อัปเดตดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมรอบนี้เป็นคิวของลัคนาราศีธนู เรียนรู้ดวงดาวเข้าใจชีวิตหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้อย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมแบบแมสซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะเป็นการพยากรณ์แบบมหภาค จะเจาะลึกตรงกับคุณได้ก็หาโอกาสมาตรวจดวงแบบส่วนตัวค่ะ เพราะแต่ละคนมีรากพื้นดวงเดิมไม่เหมือนกัน มีบุญเดิมกรรมเดิมมาไม่เท่ากัน มันจึงมีที่มาว่าทำไมเกิดราศีนี้เวลาพยากรณ์ภาพรวมจึงอาจจะไม่ค่อยตรงกับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะ หาโอกาสมาตรวจดวงแบบส่วนตัวค่ะ ดาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวคือ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ภพอริตนุอริตอนนี้คุณค่อนข้างอาจจะเผลอไปกวนประสาทใครได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหา มาถึงกับคุณได้นะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์นะคะ เพราะว่า อริพันธุพันธุอริเนี่ยพันธุมีดาวอริอยู่ก็ระวังมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นพยายาม ขันติไว้นะคะ พยายามอดทนค่ะสำหรับ ในเดือนมีนาคมค่ะ ส่วนในเรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ใน ดาวพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ใน ปุตตะนะคะ กัมมะปุตตะจะมีงานเกิดจากบริวารเก่าๆ เจ้านายเก่า ลูกน้องเก่า คอนแทคเก่าๆ ที่คุณเคยดีลไว้นะคะ จะมีงานเข้ามานะ รวมทั้งปัญหาต่างๆ มันจะมีเข้ามาให้คุณแก้ แต่ปัญหานั้นที่คุณแก้ มันจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณค่ะสำหรับในเรื่องการงานนะคะ การงานก็จะมีเข้ามาให้ทำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ อาจจะมีอุปสรรคไง แต่อุปสรรคนั้นก็นำพาลู่ทางโอกาสต่างๆในชีวิตเข้ามาค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระเสาร์กระดุมพระศาสชะนะคะ กระดุมพระศาสชะเนาะ ดาวพระเสาร์หมายถึงการเงินของคุณน่ะจะมีการจ่ายไปในเรื่องของ การริเริ่มการซื้อที่ดิน การปลูกบ้าน การซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง ชาวลัคนาราศีธนูจะมีการก่อร่างสร้างตัวสร้างรากฐานของชีวิต คือการมีการเรื่องของการ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินใหม่นะคะ เพราะทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนสาชะ เรือนพระราหู พี่เข้ามานะโชคใหญ่ทันษาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงนะคะ เดี๋ยวไม่เกินพฤษภาคมเนี้ยถ้าพระราหูย้ายมาต้องกับพระเสาร์เนี่ย คุณก็จะมีเกณฑ์มีเงินก้อนแล้วก็ มีบ้านมีรถใหม่มีที่ดินใหม่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แม้เดือนมีนาคมเนี่ยดาวประจำตัวจากโคจรไปหลีจะหงุดหงิดบ้าง ก็ให้อดทนค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปพันธุร่วมกับดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุด คุณก็จะมีความสุขในชีวิตรักค่ะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร หมายความว่าแม้จะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ มีการปรับความเข้าใจกัน มีการคุยกันได้ด้วยดีค่ะ แต่ก็มีจุดให้เรามาระวังนะคะในเรื่องความรัก เพราะดาวอังคาร เล็งลัคนา โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของ บุคคลที่3ที่มาแทรกแซงในความรักได้นะ เพราะฉะนั้นการยึดถือในหลัก ศีลข้อ3เป็นสามัญชนของฆราวาสอยู่แล้วที่ต้องมีศีลให้ครบ5ข้อ ศีลข้อ3ต้องรักษาไว้นะคะ อย่าไปเผลอมองใคร เพราะว่าถ้าคุณเผลอมองใครนะ มันผิดศีลข้อ3ไงก็จะทำให้ครอบครัวของคุณพังได้นะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีค่ะ อยากให้คุณมีชีวิตความรักที่มีความสุขสมบูรณ์นะคะ เรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนู ให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษ เรื่องของการท้องเสียแบบรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลือกทานอะไรก็ให้ทานอาหารที่สุกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่อาหารที่ค้างคืนนะคะ ให้กินอาหารที่ใหม่สด ระมัดระวังเรื่องของตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนเคล็ดลับเสริมมงคลของชาวลัคนาราศีธนูก็คือ หาโอกาส เดินทางไปกับคนรัก เปลี่ยนบรรยากาศ คนรักคู่ครองจะนำพา ความเฮงความปังมาให้นะคะ ไปร่วมบุญ ตักบาตรร่วมขันนะคะ ไปสร้างพระร่วมบุญด้วยกันอธิษฐานขอให้เรารักกันยืนยาว จะเป็นการต่อบุญต่อวาสนาให้กับ ชีวิตคู่และความรักได้ยืนยาวค่ะ และอีกเคล็ดมงคลหนึ่งของเพื่อเสริมความปังให้กับชาวลัคนาราศีธนู หาโอกาสมีเหรียญเทพราหูทรงครุฑนะคะ เป็นเหรียญนวโลหะครบสูตรนะคะ จะสร้างโดยสถาบันพยากรศาสตร์นะคะ ท่านอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี เป็นเหรียญนวโลหะครบสูตรนะคะ จะท่านสะสมชนวนมวลสารของการสร้างภาพสร้างพระสร้างเทพมาตลอด 20 ปีนะคะ อัดแน่นอยู่ในเหรียญเทพราหูทรงครุฑนี้ เหรียญเทพราหูทรงครุฑนี้นะคะ นำอธิษฐานจิตโดยพระอรหันต์ก็คือหลวงตาเยื้อนขันติพโรนะคะ และเข้าพิธี พุทธาภิเษกถึง 3 วาระนะคะ เหรียญเทพราหูทรงครุฑเนี่ยจะช่วยหนุนนำดวงชะตาให้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะคะ ส่วนสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ อันนี้คือการอัปเดตดวงแบบภาพรวมนะคะ ซึ่งเป็นแบบมหาภาพ ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะแต่ละคนมีบุญเดิมกรรมเดิมมาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสเช็คลัคนาที่แท้จริงของตัวเองด้วยค่ะ